สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม
ทำอะไรคะ
ทำหมูแดดเดียวครับ
ทำเลยจ้า ใส่น้ำตาลทราย3 ทัพพีนะคะ กระเทียมสับ2 ทัพพีค่ะ หมูวันนี้ก็คือ4 กิโลกรัมค่ะ น้ำปลา2 ทัพพีค่ะ ซอสฝาเขียว2 ทัพพี น้ำมันงา3 ทัพพีค่ะ ลงมือนวดเลยจ้า นวดโดยคุณสำริดตุลากันค่ะ หมู4 กิโลค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็จะส่ง FC ที่สระแก้วค่ะ น่าจะได้ส่งพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ตากส่งพรุ่งนี้ค่ะ ลูกค้า FC นัดส่งวันที่13วันนี้ก็ตากแดด พรุ่งนี้เช้าจะส่งนะคะ2 กิโลค่ะ หมูแดดเดียวค่ะ ส่งสระแก้วค่ะ FC ที่อยู่สระแก้ว พี่ที่อยู่สระแก้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนค่ะ ถ้าเราใช้หมู1 กิโลกรัม เราก็จะใช้น้ำปลาครึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี แล้วก็น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ แต่วันนี้ก็ทำ4 กิโลค่ะ ถ้าเราทำ4 กิโลเนี่ย หมู4 กิโล เราจะได้หมูแดดเดียว2 กิโลค่ะ ก็ได้ครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่งของหมู ที่เราทำ ถ้าหมู1 กิโลกรัม ตากแดดแล้วก็จะได้ครึ่งกิโลกรัมค่ะ ถ้าเราต้องการหมูแดดเดียว2 กิโลกรัม เราต้องใช้หมู4 กิโลกรัมค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง วันนี้คำพันธ์จะท่องบทอาขยานนะคะ สังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ สังทองตอนกำเนิดพระสัง เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวิน ทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล้าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด คิดสมัย พระคุณลำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชาน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอบลับ ขยับนี้ เหลียวดูผู้คน ชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวน เล่นพลาง ไม่ห่างดู ฉันทลักษณ์ของสังทองตอนกำเนิดพระสัง ฉันทลักษณ์เป็นกลอนบทละครนะคะเป็นกลอนบทละคร คุณค่าของบทอาขยานบทนี้ก็คือให้คติในเรื่องของความเข้มแข็งอดทน เมื่อเผชิญปัญหาและความทุกข์ยากลำบาก รวมทั้งความกตัญญูกตเวทีของลูกที่มีต่อผู้บังเกิดเกล้าก็คือต่อบิดามารดานะคะ พระสังสงสารแม่นะคะที่เหนื่อยยากลำบากต้อง ไป เข้าป่า ไปหาเผือกขุดเผือกขุดมันที่อยู่ในป่านะคะมา เลี้ยงครอบครัว ส่วนพระสังนะที่ซ่อนอยู่ในหอยก็อยู่ในหอยสังนะก็เห็นความยากลำบากของคุณแม่นะก็ ช่วยเหลือนะเป็นลูกที่กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะ เห็นไก่นะคะฝูงไก่ป่ามากินข้าว นะก็ออกจากสัง มองซ้ายมองขวาว่ามีใครมาไหมนะไม่เห็นใครมานะพระสังก็ออกจากสังออกจากหอยสังนะคะแล้วก็มาไล่ไก่ นะไล่ตีไก่ไก่ที่มากินข้าวของคุณแม่นะคะ หลังจากนั้นก็ทำกับข้าวหุงข้าวหุงปลาไว้ท่าแม่ไว้รอคอยคุณแม่ เป็นลูกที่กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะ พระสัง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะสังทองตอนกำเนิดพระสังเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ให้ข้อคิดในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังนวดหมูแดดเดียวนะคะ นวดโดยคุณสำริดตุลากันค่ะ ผ่านไป7 นาทีเกือบ8 นาทีแล้วค่ะ ต่อไปค่ะขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดไพรงามผู้ประพันธ์ก็คือพระสุนทรโวหารค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดไพรงาม แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะผ่านว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพร ลายน้อย ละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์ กำจัดภัย จนเติบใหญ่ ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือ นั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรม สม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมา ข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาด อนาถใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำอำลา ด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ แลทะเม็น แม่ก็เห็นลูกน้อย ละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตา ต่างสะอื้น ยืนตะลึง ฉันทลักษณ์เป็นกลอนเสภานะคะ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ผู้ประพันธ์ก็คือพระสุนทรโวหารนะคะ คุณค่าของบทอาขยานบทนี้นะคะก็คือให้ แง่คิดในเรื่องของความรัก ความผูกพันอย่างลึกซึ้งระหว่างแม่กับลูกนะคะ และแสดงให้เห็นถึงภาวะ ความจำเป็นที่บางครอบครัวต้องแยกนะต้องแยกกันอยู่ แสดงถึงวิถีการดำรงชีวิตและคุณค่าและค่านิยมของสังคมไทยในสมัยก่อน นะซึ่งเด็กผู้ชายนะจะต้องบวชเรียน เพื่อความก้าวหน้าเพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แล้วก็อนาคต นะคะ ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศอันนี้ก็คือแสดงให้เห็นถึงว่าผู้ชายนะคะก็จะต้องบวชเรียน แล้วก็จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ต่อไปค่ะ กุมพันจะท่องบทอาขยานอีกหนึ่งบทนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ผู้ประพันธ์ก็คือเพิ่ม สวัสดิ์วรรณกิจค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าไม้พึ่งผู้ใด ให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้า มานา นำกสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดพานหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผลัดวัน เอาดวงใจ เป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัยเงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอายิ้มรับ ไม่ขับสาย ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ออกคลำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย สำหรับ บทอาขยานบทนี้นะคะเขาบอกว่า เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าไม้พึ่งผู้ใด ให้เขายัน บทนี้ก็คือ จากการวิเคราะห์นะคำ ประพันธ์บทอาขยาน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งก็คือเกิดมาทั้งทีนะก็ ในชาตินี้นะก็คือเราให้เราพึ่งตนเองอย่าไปหวังพึ่งคนอื่น นะถึงแม้ว่าจะมีความยุ่งยากลำบาก นะเราก็ควรที่จะมีความอดทนมีความมานะบากบั่นแล้วก็มีความเพียรพยายามมีความอดทนสู้นะคะ อย่าดูถูกงานนะไม่ว่าจะเป็นงานอุตสาหกรรมงานบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆเนี่ยอย่าเลือกงานนะคะก็ให้ทำงานทำการ ตามที่ตนเองถนัดนั่นแหละนะคะถนัดอะไรก็ทำงานอย่างนั้นนะเราก็จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่าดูถูกว่างานนี้ต่ำงานทุกอย่างนะที่เป็นอาชีพสุจริตอาชีพทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ แล้วก็ให้มีความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะทำด้วยใจเราก็จะทำงานประสบความสำเร็จนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความเพียรพยายามเราจะประสบความสำเร็จในการทำงาน แล้วก็ ทรัพย์ในดินสินในน้ำคือให้ ขยันหมั่นเพียร ทำงานแล้วก็จะมีเงินมีทองใช้อย่างพอเพียงแล้วก็มีความสุข ในชีวิตนะคะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำก็หมายความว่า ทำมาหากินทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปลูกพืช ไร่พืชสวนทำนาทำไร่ต่างๆนะถ้าเราปลูกผักปลูกผลไม้นะคะก็นำไปขายได้เงินได้ทองนะทรัพย์ในดินสินในน้ำ นะหาปูหาปลานะทำเกษตรทำประมงนะก็จะทำให้เรามีกินมีใช้เพราะว่าเมืองไทยนี่เขาเรียกว่า ถือว่าเป็นเมืองทอง เมืองทองก็คือเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ถ้าใครขยัน ทำมาหาเลี้ยงชีพนะก็จะมีความสุขแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน นะโดย ใช้ใจมีความอดทนแล้วก็มีใจรักในงานที่ทำนะมีความเพียรพยายามให้พึ่งตนเองนะคะอย่าหวังพึ่งคนอื่น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะเราจงพึ่งตนเองแล้วเราจะมีความภาคภูมิใจ นะคะที่เกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งเนี่ยเราพึ่งตนเองเราไม่ต้องไปหวังพึ่งคนอื่น นะถึงแม้ว่ามีความยากลำบากในการทำงานเราก็ต้องกัดฟันสู้มีความอดทนมีความเพียรพยายามแล้วเราก็จะบรรลุสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วก็จะมีความสุขในชีวิตค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ